ไมโครดราม่าหรือละครสั้นเปิดมาแบบนี้ครับอาจจะไม่ get ครับผมแต่ถ้าบอกว่า <laughs> ฉันน่ะเป็นประธานบริษัทนี่ครับเป็นไงพวกคุณพอจะ get กันแล้วใช่ไหมครับพวกนี้เนี่ยเรียกว่าละครสั้นหรือละครคุณธรรมที่เราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในบ้านเราเนี่ยครับน่าจะเห็นผ่านตากันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นคนเป็นโรคไอ้นั่นเคล็ดไอ้นี่เคล็ดซึ่งละครลักษณะนี้เนี่ยครับไม่ได้มีแค่ในบ้านเราครับแต่ทำไมครับละครลักษณะนี้ถึงเป็นที่นิยมและสร้างเม็ดเงินได้ดีมาติดตามไปพร้อมๆกันครับ ก่อนจะไปตัดสินว่าละครที่เราเคยเห็นผ่านตาเนี่ยมันแย่นะครับผมเรามาทำความรู้จักละครประเภทไมโครดราม่ากันก่อนซึ่งไมโครดราม่าเนี่ยครับก็คือละครที่มีลักษณะสั้นใช้เวลาต่อหนึ่งตอนเนี่ยไม่นานมากนักอาจจะอยู่ที่นาทีหนึ่งสองนาทีนะครับผมหรือว่าไปจนถึงสิบกว่านาทีก็ได้นอกจากนี้ครับบางเรื่องอาจจะมีหลายๆตอนต่อเนื่องกันบางเรื่องเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่งแต่มีแปดสิบตอนบางทีเราก็ล่อเป็นหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับผมนอกจากเรื่องของระยะเวลาครับละครเหล่านี้มักจะมีลักษณะที่ผลิตมาเป็นแนวตั้งเพื่อรองรับกับพฤติกรรมคนที่ชอบดูผ่านโทรศัพท์และจะมีลักษณะพล็อตที่น่าสนใจจนดึงดูดคนดูเอาไว้ได้ผมไปดูมาเรื่องนึงครับชื่อว่า The Missing Master Chef ครับผมเป็นละครสั้นจีนครับที่ว่าด้วยเรื่องของเหตุการณ์จะเป็นยังไงเมื่อเชฟที่เรียกว่าเชฟเทวดาเนี่ยหายตัวไปแล้วพี่แกเนี่ยไปแฝงตัวเป็นเด็กหลังครัวในภัตตาคารแห่งหนึ่งครับผมทีนี้ก็ตาม step ละครคุณธรรมที่เราเคยเห็นผ่านตาครับก็จะมีคนเข้ามาดูถูกว่าทำได้หรอนู่นนี่นั่นเป็นเด็กหลังครัวเป็นคนหั่นผักก็ไม่เห็นจะได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่มีใครรู้ครับว่าจริงๆไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นเชฟระดับเทวดากันเลยทีเดียวนะครับผมคือผมไปดูมาแล้วไอ้เหี้ยเก่งจริง
听说这个厨房来了一位新厨师哦。你好，我是巴斯巴斯拉德纳，制作野生食物哦。是的，他就是人们谈论的野味厨师。从表面上看，情况可能并没有那么糟糕，但让我们给他一个机会。为什么不尝试制作你认为最美味的野生食物呢？我现在可以吃了。什么样的差劲厨师会懂他的手艺？
你稍后会见到我。
难以置信。
不要因为外表而看不起别人。
โอเคทีนี้มาต่อกันที่เนื้อหาของเราครับในโลกที่ยุคอินเทอร์เน็ตขยายเป็นวงกว้างครับและก็ตลาดของสื่อ entertainment ในจีนเนี่ยพัฒนาเยอะขึ้นสำนักข่าว China Daily ครับมีรายงานจากงานเสวนาเป่ยจิง Internet Audio Visual Art Conference ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับว่าพฤติกรรมการเสพสื่อของวัยรุ่นได้เปลี่ยนมาหันมาเสพสื่อประเภทวิดีโอเรื่องเล่าสั้นๆกันมากขึ้นในชีวิตประจำวันโดยในวงเสวนาในงานครับนายหวังเฉินครับหัวหน้าหน่วยละครสั้นของโตอินแอปพลิเคชันวิดีโอสั้นของจีนได้กล่าวว่าอุตสาหกรรมละครสั้นในจีนเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมาซึ่งเปลี่ยนสถานะจากตลาดเล็กๆเข้าสู่ตลาดกระแสหลักนอกจากนี้ครับนายหลี่เจียง ซี อี โอ ของเดียนซงเทคโนโลยีบริษัทที่ทำงานเฉพาะเจาะจงในด้าน digital content ของโทรศัพท์มือถือกล่าวว่า มีการสำรวจพบละครสั้นกว่า หนึ่งหมื่น เรื่องในตลาดคอนเทนต์เมื่อปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ในขณะเดียวกันครับ สู่เจียน นักแสดงชาวจีนอายุ หกสิบเก้า ปีครับ ให้สัมภาษณ์กับทางรอยเตอร์เอาไว้ว่า เดี๋ยวนี้ผู้คนไม่ไปโรงภาพยนตร์กันแล้ว และมันสะดวกสบายกว่าที่จะหยิบโทรศัพท์มาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ทำให้เห็นนะครับว่าผู้คนในจีนเนี่ยหันมาสนใจละครสั้นกันมากขึ้นจริงๆ นอกจากจำนวนละครที่มีหลายเรื่องและมีคนดูเยอะแล้ว ก็ทำให้เกิดการสร้างรายได้อย่างมากครับผม ข้อมูลจาก ไอ ไอ Media Research ระบุว่าในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม อุตสาหกรรมละครสั้นในจีนสร้างเม็ดเงินในตลาดได้มากกว่า สามสิบเจ็ด ล้านหยวน หรือราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท และยังมีการคาดการณ์ครับว่าตัวเลขจะพุ่งขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านหยวนในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วทำไมละครสั้นจีนมันถึงสร้างเม็ดเงินได้มากขนาดนี้ นี่เลยครับผม เวลาเขาปล่อยตอนแรกออกมาเนี่ย มักจะให้คนดูฟรีไปก่อนครับผม อาจจะไม่ใช่แค่ตอนแรกนะบางทีอาจจะ แปด ตอนในใน แปดสิบ ตอนอะไรเงี้ย ก็จะให้ดูฟรีไปก่อน แปด ตอน พอมาดูไปเรื่อยๆ ใกล้จะช่วงจบตอนหรือช่วงที่มันเป็น plot twist เนี่ย แบบเป็นช่วงที่แบบกำลังจะพีคแล้วแม่งเด้งมาเลยครับ ปึ้ง กรุณาชำระเงินเพื่อดูต่อ ซึ่งมีหลายราคาครับผม แต่ว่าจะบอกว่าถูกกว่าที่คิดนะครับผม ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือ สามสิบห้า บาท สามารถดูเพิ่มได้อีก ยี่สิบ ตอน หรือบางเรื่องเราก็สามารถทนดูโฆษณาให้จบแทนการเสียเงินได้นะครับ แต่นอกจากเทคนิคนี้แล้วนะครับ ละครสั้นจีนยังมีพล็อตที่มักจะทิ้งปมเอาไว้ เพื่อให้คนดูเนี่ยคาใจข้างในลึกๆนะครับผมทำให้ต้องหาดูตอนต่อๆไปได้ ข้อมูลจากรอยเตอร์ครับยังระบุเพิ่มว่าอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของละครสั้นแบบนี้เนี่ยครับคือการที่มีต้นทุนต่ำกว่าการผลิตสื่อบันเทิงประเภทอื่น โดยงบประมาณที่ใช้ในการผลิตนั้นเนี่ยครับใช้แค่ประมาณ สองแสน หยวนไปจนถึง สอง ล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ เก้าแสน ถึง เก้า ล้านบาท นอกจากนี้ครับยังใช้เวลาในการถ่ายทำที่สั้นกว่าอย่างอื่น เพราะบางเรื่องนะครับใช้เวลาถ่ายทำเพียง หก วัน ซึ่งต่างกับการถ่ายละครทีวีหรือซีรีส์อื่นๆอย่างมาก อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าละครสั้นจะสร้างรายได้และมีคนดูมากมาย แต่ในทางลบก็สร้างปัญหาได้เหมือนกัน ในระหว่างปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ครับ หน่วยกำกับดูแลของสำนักงานบริหารวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์แห่งชาติ หรือ เอ็น อาร์ ที เอ มีการทำแคมเปญ Special Notification ซึ่งแคมเปญนี้นะครับได้ทำการนำละครสั้นออกไปกว่า สองหมื่นห้าพันสามร้อย เรื่อง นับรวมๆก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านตอนนะครับผม ซึ่งเหตุผลหลักเนี่ยก็เพราะว่าเนื้อหาของละครเหล่านั้นครับมีลักษณะลามก มีความรุนแรง แล้วก็หยาบคาย แต่เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ เอ็น อาร์ ที เอ เนี่ยครับได้มีการปล่อยแผน Micro Drama Plus ที่มีเป้าหมายในการนำอุตสาหกรรมละครสั้นครับมาบูรณาการเข้ากับอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยมีแผนงานที่จะออกนโยบายครับ เช่น Travel through Micro Drama หรือเป็นการท่องเที่ยวผ่านละครสั้น ก็คือแนวคิดที่จะโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ทำให้พื้นที่ที่ไม่ใช่ตัวเมืองใหญ่นะครับ มีชีวิตชีวา มีผู้คนสนใจไปเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยเนื้องานนะครับก็จะมีการสร้าง หนึ่งร้อย ละครสั้นในหลากหลายที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรม สถานที่ท่องเที่ยวในเมือง หรือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่ง เอ็น อาร์ ที เอ ก็มองว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ล้วนมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และความสำคัญทางวัฒนธรรม ซึ่งจะสามารถกระตุ้นให้คนดูละครสั้นเหล่านี้นะครับอยากมาดูที่สถานที่จริง ทำให้เกิดโอกาสที่จะสร้างการท่องเที่ยว และการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นในบางมณฑลอีกด้วย ซึ่งอุตสาหกรรมละครสั้นนี้นะครับกำลังจะถูกนำไปบูรณาการเข้ากับภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ เพื่อพัฒนาเป็นโมเดลทางธุรกิจต่อๆไป
เอาสวัสดีครับคุณบิลลี่
Hi hi hi
Oh first time Thailand.
Yeah, first time.
Oh Thailand have temple so beautiful นะ
Good, but but no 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 temple.
No temple.
Yeah.
Why?
For forward.
What word?
กากากาลีอยู่ไหน
กาลีอยู่ไหน
อ๋อกะลีอยู่ไหน
Yeah, กาลีอยู่ไหน
อ๋ออยากกินกะลีไม่บอกแต่แรกไปไปไป เดี๋ยวพาไปพา
Oh yeah yeah thank you thank you.
ไปไปไป
ตอนนี้นะครับมีหลายรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเริ่มตอบรับต่อนโยบาย Micro Drama Plus แล้ว อย่างมณฑลกวางตุ้งครับที่นำนโยบายนี้มาเริ่มใช้ และสนับสนุนให้เหล่าโปรดิวเซอร์เนี่ยครับหันมาใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการผลิตละครเพื่อนำเสนอให้ชาวต่างชาติได้รับชม ซึ่งละครสั้นจีนครับไม่ได้ดังแค่ในหมู่คนจีนเพียงเท่านั้น ข้อมูลจากบลูมเบิร์กครับรายงานว่าหลังจากมีการแข่งขันที่สูงในตลาดประเทศจีนทำให้เหล่าแพลตฟอร์มอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นไอฉียี่นะครับและ Tencent นะครับก็เริ่มจะมีการขายลิขสิทธิ์ละครสั้นสำหรับลูกค้าในประเทศและนอกประเทศ หรือ ShortMax นะครับผมแอปพลิเคชันที่มีการดาวน์โหลดสูงทั่วโลก และมีการแปลภาษาครับเพื่อรองรับกลุ่มผู้ชมต่างชาติ หรืออย่างที่สหรัฐอเมริกาครับก็มีแอปพลิเคชันละครสั้นถูกดาวน์โหลดมากถึง สามสิบ ล้านครั้ง ทั้งใน Google Play และ App Store ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ครับ การเพิ่มขึ้นของผู้ผลิตละครสั้นจีน ก็พัฒนาต่อไปถึงขั้นมีการตั้งฐานการผลิตที่อเมริกา โดยมีการทำงานร่วมกับคนเขียนบทที่ทำงานจากจีนแผ่นดินใหญ่ อย่างแอปพลิเคชัน ReelShort ครับ บริษัทอเมริกันที่มีเจ้าของคือ Crazy Maple Studio ในแคลิฟอร์เนียครับ เป็นแอปสตรีมมิ่งวิดีโอสั้น ซึ่งออกแบบมาสำหรับมือถือครับ มีผู้สมัครใช้งานกว่า สิบ ล้านคนต่อเดือน ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง และตอนนี้ครับ มีแผนที่จะขยายตลาดไปสู่ละตินอเมริกา ยุโรป และเอเชียแปซิฟิก และจะมีภาษารองรับถึง สิบหก ภาษา โดยเป็นการนำบทของละครสั้นจีนนะครับมาปรับ และให้เป็นการใช้นักแสดงอเมริกาแทน พูดถึงละครสั้นจีนกันมานานครับ มาพูดถึงละครคุณธรรมบ้านเรากันบ้างครับ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นแล้วครับว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินประโยคยอดฮิตเมื่อหลายปีก่อนอย่าง ฉันเป็นประธานบริษัททาดาประโยคละครคุ้นเคยครับจากละครคุณธรรมไทยของพลอยชิดจันทร์ที่มีเนื้อหาว่าด้วยเรื่องของยามที่เข้ามาทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง และโดนดูถูกดูแคลนโดยพนักงานในบริษัท ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยครับจะเฉลยว่าจริงๆแล้วตัวฉันเนี่ยคือประธานบริษัท ซึ่งแน่นอนครับว่าชาวไทยหลายคนครับก็คงผ่านตากับรายการทีวีที่เล่าเรื่องละครคุณธรรมมาไม่น้อยครับนั่นก็คือรายการฟ้ามีตาครับ
ฟ้ามีตาเวรกรรมมีจริง ใครที่ทำชั่วคุณก็ควรจะประวิง
จึงไม่แปลกใจครับถ้าเกิดเราดูละครคุณธรรมบนโลกออนไลน์แล้วคุ้นเคย ละครของไทยนะครับละครลักษณะนี้มักจะมีเนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือการที่มีคติสอนใจแทรกอยู่ในเรื่อง เช่น ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หรืออย่าไปดูถูกใครๆเขา นอกจากนี้ครับคนดูที่เติบโตมากับละครไทยครับมักจะชอบหรืออินกับบทสรุปของตัวละครที่คนร้ายในเรื่องเนี่ยมักจะเจอกับบทสรุปที่นำไปสู่ความสะใจ ซึ่งละครคุณธรรมหลายๆเรื่องนะครับก็มักจะมีบทสรุปเช่นนั้น นอกจากช่องของพลอยชิดจันทร์ก็มีอีกหลายช่องครับที่ผลิตละครสั้นคุณธรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีผู้ติดตามหลักล้านคนที่ทำคอนเทนต์ลักษณะนี้เนี่ยมาตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้ว หรืออีกช่องครับ Super Peak Series ที่ทำละครสั้นที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างฉันเป็นโรคเอวเคล็ดผลิตละครลักษณะนี้ครับมาร่วมๆสองปี จนมีผู้ติดตามหลักหลายล้านคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องของสองช่องนี้ครับมียอดชมสูงตั้งแต่หลายหมื่นไปจนถึงหลายล้าน อย่างโลกเอลเคลสเนี่ยยอดชมตอนนี้ล่อไปเจ็ดล้านแล้วนะครับ ซึ่งไม่เพียงแค่คนดูเยอะครับ แต่เรื่องรายได้ก็พอใช้ได้ครับผม ทางดอยแม่สลองเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าได้รายได้อยู่ราวๆ หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์หรือราวๆสามล้านกว่าบาทต่อเดือน ซึ่งแม้ว่าทางดอยแม่สลองครับจะออกมาบอกต่อว่ารายได้ลดลง เพราะผลกระทบจากละครสั้นคนดีคนเดิมของพี่จีนนั่นเอง เมื่อมีละครเยอะขึ้นครับมันก็มีปัญหาตามมา เหมือนที่เราเพิ่งน่าจะเห็นกันไม่นานนี้ครับ กับละครที่มีเนื้อหาสื่อไปในทางลามกอนาจารเนื่องจากมีฉากที่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยกำลังถ่ายใต้กระโปรงของครู เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมากมายถึงความเหมาะสม นอกจากนี้ครับละครเหล่านี้ยังสามารถเข้าถึงผู้ชมได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ซึ่งทำให้การผลิตเนื้อหาใดๆเนี่ยครับผู้ผลิตควรคำนึงถึงผู้ชมที่เป็นเยาวชนด้วย เพราะว่าเนื้อหาบางประเภทอาจจะไม่เหมาะสม โอเคครับ ฟังมาถึงตรงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอุตสาหกรรมละครสั้น ละครคุณธรรม ไม่ว่าจะของไทยหรือจีนที่เล่ามาเนี่ยครับกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างเป็นปรากฏการณ์และยังสร้างรายได้มาก และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นอีก ซึ่งถ้าประเทศไทยของเราครับสามารถยกระดับละครสั้นไทยขึ้นมา ไม่รู้นะอาจจะมีนโยบายแบบไมโครดราม่า plus แบบจีน ก็อาจจะทำให้อุตสาหกรรมละครสั้นหรือละครคุณธรรมบ้านเราเนี่ยครับสูสีตีตลาดแข่งกับจีนเลยก็ได้สำหรับทุกท่านนะครับที่ชมกันอยู่ มีคำแนะนำให้กับคนที่ทำละครสั้นว่าอย่างไร หรือใครชอบดูละครสั้นเหล่านี้ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยต้องขอบอกว่าจริงๆแล้ว <laughs> ผมเนี่ยไม่ใช่ครีเอทีฟครับ และผมก็ไม่ใช่ content creator และผมก็ไม่ใช่ผู้ประกาศครับ <laughs> ผมน่ะ เป็นประธาน ผ้าป่า สวัสดีครับ